ขอเรียนเชิญนะครับทางแม่ขาว นะครับทางหานะครับ ได้วางดอกไม้จันทน์ต่อเลย นะครับ หลังจากหั้นก็จะเป็น ญาติพี่น้อง นะครับ แขกผู้มีเกียรตินะครับ ได้ร่วมวางดอกไม้จันทน์ นะครับ ก็คือหญิง นะครับ หญิงซ้ายชายขวานะครับ ขึ้นซ้ายลงซ้าย ขึ้นขวาลงขวา นะครับ ให้ทางคุณแม่ขาวต่อจากสามเณรก่อน นะครับ ก็จั่งเป็นพี่น้อง นะครับ ก็แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ พี่น้อง มื้อเช้าเด้ครับ มื้อเช้าตักบาตรครับ นะครับ เพราะว่ามื้อนี้นะครับ ลูกนะครับ ของพ่อสวัสดิ์นี่ก็ซึ่งกำลังศึกษา นะครับ เป็นพยาบาลอยู่ บ่มีเวลา นะครับ คันเป็นวันจันทร์วันอังคารลูกก็สิบ่ได้มาร่วมทำบุญนำ นะครับ ทางคณะเจ้าพี่น้อง นะครับ ได้รับทราบกันนะครับ เกี่ยวแก่กับการทำบุญ นะครับ พนม ครับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ หลังจากวางดอกไม้จันทน์แล้ว ไปกินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินปลานำกันนะครับ ที่บ้านเจ้าภาพนะครับ ก็แจ้งให้พี่น้องรับทราบอีกเทื่อนึง นะครับ เป็นมื้ออื่น นะครับ ตักบาตรแล้วก็หงายพาข้าว นะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ทางเจ้าภาพนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณ นะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แขกบ้านใกล้ แขกบ้านไกลนะครับ ที่เดินทางมาร่วม นะครับ ส่งสการ นะครับ หรือว่าส่งดวงวิญญาณ นะครับ พ่อสวัสดิ์ ประทินชัย ผู้วายชนม์ในมื้อนี้ นะครับ ก็ไปกินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินปลานำกัน นะครับ มื้ออื่นตักบาตรหงายพาข้าว ครับ ลูกหลานเฮาก็ซอยกันนะครับเด้อ เก็บเก้าอี้ เก็บโต๊ะ เก็บสาดทุกคน นะครับ เก็บให้เรียบร้อยกันนะครับ ทั้งพากันกลับ พี่น้องก็อย่าลืม นะครับ ก่อนจะกลับบ้านก็ไปกินข้าวกินปลา กินข้าวกินน้ำ นะครับ ทางบ้านเจ้าภาพนำกันสักคน นะครับ มื้ออื่นเช้าก็มาตักบาตรทำบุญนำกันนะครับ ก็สำหรับผมก็สิยุติการประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ตามมาตรการ แจกนี่เด้อ บ่ลัดคิวเด้อแต่ว่าหม่องใดเสียบได้ก็สิเสียบ กล้าลัดคิวหรอกอ่ะ ไปก่อนจ้ะ บ่ได้ลัดคิวได้นี่ นี่ขนาดบ่ลัดได้นี่ ขนาดไม่ลัดนะเนี่ย
ครับพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเนาะ หลังจากเสร็จพิธีครั้งนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับเด้อ กินข้าวกินปลานำกันทุกคน สั่งมาสั่ง
อ่ะไปมะลิ
แยกย้ายกันไปนะครับ คนนี้ว่างๆก็เฮ็ดหอหนองผึ้งนำกันเด้อ เราไปวัดนี่เนาะ เออเราที่ฮอดบ้านเราสิเหลืออีกเจ้าผู้บอกผู้เดียวที่นะ เออ เออ เจ้าตามหาตะไคร่มาเอ้ย คือบอกไปเกี่ยวเขาก็เพิ่นมามัดไข่ เอาขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
ไปกลับบ้านพี่น้อง
แล้วแม่ชีได้บ่ได้เก็บเงิน
<laughs>